สวัสดีครับ พวกเรา A E ศูนย์หก สกูตเตอร์ดำน้ำครับ
And we're live. Produced by the colleagues. Take one.
สำหรับการดำน้ำนะคะ เป็นสิ่งที่สร้างความสนุกสนาน แล้วก็ตื่นเต้นท้าทายมากค่ะ เป็นการเปิดโลกใหม่ ๆ ของเรานะคะ เวลาเราลงไปดำน้ำหนึ่งครั้งเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาทีค่ะ นั่นก็หมายความว่ามันเหมือนกับการวิ่งระยะเวลานั้นเลยค่ะ นั่นทำให้เราอ่ะเกิดความเครียดแล้วก็ความเหนื่อยได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นกลุ่มเราก็เลยสนใจที่จะสร้างสกูตเตอร์ดำน้ำค่ะ หรือว่า Diving Propulsion Vehicle ค่ะ ดี พี วี นั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ ข้อแรกค่ะ เพื่อศึกษาหลักการทำงานของสกูตเตอร์ดำน้ำค่ะ ข้อที่สองนะคะ เพื่อศึกษาระบบป้องกันของสกูตเตอร์ดำน้ำค่ะ เช่น ระบบป้องกันน้ำ ระบบป้องกันแรงดันค่ะ ข้อที่สามค่ะ เพื่อออกแบบโครงสร้างและจัดสร้างสกูตเตอร์ดำน้ำค่ะ โดย scope ที่เราวางไว้นะคะ ก็คือสามารถปรับความเร็วได้สองระดับค่ะ มีระบบไฟส่องสว่างค่ะ แล้วก็สามารถเพิ่มอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ค่ะ เช่น กล้อง ทั้งนี้ก็ยังรวมไปถึงการที่ทุกคนใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก บุคคลทั่วไป หรือผู้ทุพพลภาพค่ะ
สำหรับในการทำโครงงานสกูตเตอร์ดำน้ำนี้ จะมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องหลักๆอยู่ สาม ทฤษฎี หนึ่ง กฎข้อที่ สาม ของนิวตัน Action เท่ากับ Reaction ซึ่งเมื่อสกูตเตอร์ดำน้ำทำงาน ตัวใบพัดจะเกิดการหมุน และเป็นตัวผลักน้ำ และดันน้ำออกไป ส่งผลให้น้ำมีแรงต้านกลับ ทำให้สกูตเตอร์ดำน้ำเคลื่อนที่ไปด้านหน้า สอง แรงลอยตัว เป็นแรงที่ช่วยพยุงสกูตเตอร์ดำน้ำ ไม่ให้จมไปในของเหลวหรือจมไปในน้ำ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดและความหนาแน่นของวัตถุด้วย สำหรับในโครงงานจะมีการนำตะกั่วมาช่วยในการถ่วงน้ำหนัก เพื่อให้สกูตเตอร์ดำน้ำมีการลอยตัวที่เป็นกลาง สาม ค่าความถ่วงจำเพาะ เป็นค่าที่จะบอกการลอยหรือจมของวัตถุ ถ้าหากสกูตเตอร์ดำน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็จะทำให้สกูตเตอร์ดำน้ำนั้นจมลงได้ค่ะ สำหรับสเปคของสกูตเตอร์ดำน้ำที่ออกแบบไว้มีดังนี้ มีน้ำหนักไม่เกิน สิบห้า กิโลกรัม มอเตอร์ output อยู่ที่ สามร้อย วัตต์ Maximum Speed อยู่ที่ หก กิโลเมตร per hour ในระยะความลึก ห้า เมตร ระยะการใช้งาน หกสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมง แรงขับอยู่ที่ หกสิบห้า นิวตัน โดยในส่วนของอุปกรณ์ที่เลือกใช้ทำสกูตเตอร์ดำน้ำมี สอง ส่วนได้แก่ ส่วนที่เป็น mechanic และส่วนที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับในส่วน mechanic นะคะ เราเลือกใช้ท่อ พี วี ซี เป็นโครงสร้างภายนอก โดยใช้เป็นท่อขนาด หก นิ้ว และก็มีตัวใบพัดขนาด สาม ใบนะคะ เป็นตัวที่ใช้ขับ ให้เกิดการหมุน และมีที่ครอบใบพัดที่ทำจากพลาสติก ส่วนสำหรับในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่ แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ สิบสอง แอมป์ หนึ่ง ก้อน control motor เป็นตัว controller สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด โวลต์ ดี ซี ยี่สิบ แอมป์ ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์ มอเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์ สองหมื่นห้าพัน อาร์ พี เอ็ม
สำหรับในช่วงที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้ทำการศึกษาพวกวัสดุในการซีลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาวซิลิโคน อีพ็อกซี่แบบใส เม็ดพลาสติกปั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเอ่อสเปรย์ฉีดกันรอยรั่วนะครับ สำหรับในการซีลท่อ clean out เนี่ยนะครับ ท่อ clean out เนี่ยจะเป็นตัวท่อ พี วี ซี นะครับที่มีฝาปิดเป็นฝาทองเหลือง แล้วจะมีบริเวณรอยต่อนะครับ ที่น้ำสามารถรั่วซึมเข้ามาได้ เราก็เลยจะใช้ตัวกาวซิลิโคนนะครับ ยิงบริเวณรอยต่อนั้นครับ ตามรูปซ้ายนะครับ ส่วนรูปขวาเนี่ยจะเป็นการเอ่อนำอีพ็อกซี่แบบซีเมนต์นะครับ มาเทลงบนฝาเพื่อปรับสภาพผิวให้สม่ำเสมอ แล้วก็เป็นการซีลไปในตัวนะครับ ข้อต่อตรงนะครับจะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อขึ้นมาจากท่อ clean out นะครับ เราก็จะใช้ตัวเอ่อกาวท่อนะครับ เป็นตัวเชื่อมประสานครับ เราก็จะใช้กาวซิลิโคนเอ่ออะคริลิกนะครับ เป็นตัวซีลครับผมสำหรับตัว potentiometer เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่เราใช้ปรับความเร็ว ซึ่งตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เอ่อไม่สามารถโดนน้ำได้นะครับ เราก็เลยหาวิธีในการซีล ซึ่งวิธีที่เราใช้ก็คือเรานำโฟมนะครับมาเอ่อทำเป็นเบ้าหล่อนะครับ ให้พอดีกับตัวฐานของสวิตช์นี้นะครับ แล้วก็จะใช้ epoxy แบบใสนะครับ เทลงไปเพื่อเป็นการซีลครับ แล้วเราก็นำไป test นะครับ ปรากฏว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่ครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ตัว motor controller เนี่ย เราก็จะใช้วิธีการซีลเหมือนกับตัว potentiometer เลย โดยใช้ epoxy แบบใสเหมือนกันครับสำหรับการซีลส่วนจับยึดแบตเตอรี่ชิ้นบนนะครับ เราก็จะใช้กาวซิลิโคนนะครับซีลเพื่อเป็นการป้องกันน้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็ทำการซีลบริเวณขอบฝาครับ เพื่อเป็นการป้องกันน้ำครับผม ขั้นตอนแรกในการประกอบ ดี พี วี นะครับ แล้วก็นำตัว มอเตอร์นะครับ มาประกอบเข้ากับ gearbox แล้วก็ใบพัดนะครับ จากนั้นนำเอ่อมาประกอบกับส่วนท้ายที่เป็นตะแกรงครอบนะครับ แล้วก็ นำส่วนท้ายทั้งหมดเนี่ย ไปประกอบเข้ากับตัว Clean Out ที่เจาะรูสำหรับใส่สกรูไปแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการหาตำแหน่งในการวางที่จับที่เหมาะสมนะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งในการวางแฮนด์ที่เหมาะสมแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตัว ทรี ดี Print ที่เราสั่งทำไว้นะครับ มาเป็นตัวเป็นฐานรองแฮนด์อีกชั้นหนึ่งนะครับ จากนั้นทำการเจาะรูทั้งหมด สี่ รู แล้วก็ เจาะรูที่แฮนด์ฝั่งขวานะครับ เพื่อทำการนำตัว potentiometer ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นเราจะหาตำแหน่งในการติด ตัวคลิปล็อกนะครับ จากนั้นเราก็นำชิ้นส่วนจับยึดแบตเตอรี่ชิ้นล่างนะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นก็ใส่แบตเตอรี่แล้วก็นำตัว controller นะครับ มาประกอบเข้ากับมอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่ครับ ใส่ชิ้นส่วนจับยึดแบตเตอรี่ชิ้นบนเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการซีลด้วยกาวซิลิโคนนะครับ หลังจากนั้นก็นำไปพ่นสเปรย์นะครับ เพื่อเป็นการปรับรูปลักษณ์ภายนอกให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ ดี พี วี ของเราหน้าตาดังนี้นะครับ โดยวิธีใช้งาน ดี พี วี เนี่ยนะครับ จะมีตัว potentiometer นะครับ เป็นตัวปรับความเร็วครับ แล้วก็ถ้าเรานำไปใช้ในน้ำลึก เนี่ย เราควรจะมีตะกั่วนะครับ มาถ่วงเพื่อเพิ่มน้ำหนัก และทำให้การลอยเป็นกลางครับ สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ สุดท้ายนะครับ เมื่อใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ควรนำ เอ่อถอดแบตเตอรี่นะครับ ออกมาเพื่อทำการชาร์จนะครับ เป็นการเพิ่มอายุการใช้งานให้กับแบตเตอรี่แล้วก็ตัวสกูตเตอร์ด้วยครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สระว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ ซึ่ง มีความลึก ห้า เมตรตาม requirement ที่เราต้องการนะครับ เราก็เลยจะนำสกูตเตอร์ดำน้ำของเรามา test ที่นี่นะครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทดสอบสกูตเตอร์ดำน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปดูผลการทดลองกันเลยค่ะ ผลที่ได้จากการทดสอบระบบป้องกันน้ำรั่วซึมนะคะ แบ่งออกเป็นก่อนประกอบสกูตเตอร์ดำน้ำแล้วก็หลังประกอบสกูตเตอร์ดำน้ำค่ะ โดยก่อนประกอบสกูตเตอร์ดำน้ำนะคะ เราทำการทดสอบท่อ clean out และข้อต่อตรงค่ะสำหรับท่อ clean out นะคะ ขั้นแรกทำการซีลด้วยเทปพันท่อบริเวณฝาทองเหลืองนะคะ แล้วก็พบว่า มีน้ำรั่วซึมจึงได้เปลี่ยนการซีลเป็นการใช้กาวซิลิโคนบริเวณรอยต่อฝาทองเหลืองกับท่อ พี วี ซี ทั้งภายในและภายนอกนะคะ โดยพบว่าไม่มีน้ำรั่วซึมเกิดขึ้นค่ะ โดยสำหรับข้อต่อตรงนะคะ ได้ทำการซีลด้วยกาวซิลิโคนบริเวณรอยต่อระหว่างข้อต่อตรงกับ clean out แล้วก็ข้อต่อตรงกับ พี วี ซี ค่ะ โดยพบว่า มีการรั่วซึมเล็กน้อยในครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นทำการซีลซ้ำจนไม่พบการรั่วซึมค่ะ และสำหรับมอเตอร์และเกียร์บล็อกนะคะ เมื่อนำไปไว้ในส่วนที่สามารถโดนน้ำได้และทำการทดสอบ โดยการปรับเปลี่ยนความเร็วและแช่ไว้ในน้ำนะคะ พบว่าสามารถใช้งานติดต่อได้เป็นเวลานานโดยไม่เกิดปัญหา และสำหรับผลการทดสอบหลังจากประกอบสกูตเตอร์ดำน้ำนะคะ โดยเมื่อไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในเนี่ยพบพบฟองอากาศบริเวณที่จับแล้วก็ส่วนท้ายที่สามารถโดนน้ำได้เท่านั้นค่ะ โดยเมื่อครบกำหนด สี่ ชั่วโมงเนี่ยภายในก็ไม่มีน้ำรั่วซึมเกิดขึ้นค่ะ และเมื่อติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเราทำการทดสอบก่อนจะนำไปใช้ที่สระความลึก ห้า เมตรค่ะ พบว่าไม่มีน้ำรั่วซึมเกิดขึ้น แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในสามารถใช้งานได้ปกติค่ะ แต่การทดสอบที่ความลึก ห้า เมตรนะคะ เข็มขัดที่ใช้ในการถ่วงน้ำหนักเนี่ยไปงัดกับคลิปล็อกจนทำให้หลุดออกจากตัวเครื่องค่ะ จนทำให้มีน้ำรั่วซึมเข้าไปและวงจรขัดข้องเล็กน้อย แต่ทั้งนี้สกูตเตอร์ดำน้ำยังสามารถขับเคลื่อนได้ปกติจนครบเวลาที่ใช้ในการทดสอบการใช้งานค่ะ ผลที่ได้จากการทดสอบการลอยตัวของสกูตเตอร์ดำน้ำนะคะ โดยผลการทดสอบเพื่อกำหนดความยาวของสกูตเตอร์ดำน้ำนะคะ พบว่าที่ท่อความยาว สิบสองจุดห้า สิบสามจุดห้า สิบสี่จุดห้า นิ้วนะคะ มีการลอยตัวเป็นบวกทั้งหมด ดังนั้น จึงได้ทำการใช้ท่อที่ความยาว สิบสองจุดห้า นิ้วนะคะ เนื่องจากสกูตเตอร์ดำน้ำจะได้มีความยาวไม่ยาวเกินไป แล้วก็สะดวกต่อการใช้งานมากกว่าค่ะ หลังจากนั้นเมื่อประกอบสกูตเตอร์ดำน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มีการนำไปชั่งน้ำหนักค่ะ ซึ่งได้น้ำหนักที่ สิบจุดสี่ศูนย์สาม กิโลกรัมค่ะ โดยก่อนนำไปใช้งานที่ความลึก ห้า เมตรนะคะ เราพบว่าการลอยตัวของสกูตเตอร์ดำน้ำเนี่ย ส่วนหน้ามันลอย ส่วนท้ายมันจมค่ะ ดังนั้นเราจึงทำการถ่วงน้ำหนักด้วยตะกั่วบริเวณถัดจากที่จับข้างหน้าไปนะคะ โดยเมื่อเราใช้น้ำหนักที่ สาม กิโลกรัมนั้น การลอยตัวของสกูตเตอร์ดำน้ำเป็นกลางพอดีค่ะ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งาน ผลการทดสอบความเร็วของสกูตเตอร์ดำน้ำบริเวณผิวน้ำและที่ระดับความลึก ห้า เมตรนะคะ โดยเราจะทำการทดสอบด้วยการจับเวลาในการเคลื่อนที่ระยะทาง ยี่สิบ เมตรจำนวน ห้า ครั้งค่ะ หลังจากนั้นนำค่าที่ได้ไปคำนวณความเร็วและแรงขับนะคะ โดยการคำนวณแรงขับจะกำหนดให้พื้นที่หน้าตัดในแนวตั้งฉากเป็น ศูนย์จุดหก ตารางเมตร จากการประมาณ โดยรวมผู้ใช้งานและกำหนดความเร็วที่ใบพัดสร้างเท่ากับความเร็วที่ใช้ในการเคลื่อนที่เนื่องจากไม่ทราบความเร็วของน้ำที่ผ่านใบพัดค่ะ โดยระยะเวลาที่ใช้ในการทดสอบที่ผิวน้ำด้วยความเร็วต่ำเป็นดังนี้ค่ะ ซึ่งเมื่อนำมาคำนวณความเร็วและแรงขับจะได้เป็นดังนี้ค่ะ จะเห็นว่าค่าที่ได้ต่ำกว่าคุณสมบัติที่ได้กำหนดไว้ค่ะ สำหรับระยะเวลาที่ใช้ในการทดสอบที่ผิวน้ำด้วยความเร็วสูงสุดเป็นดังนี้ค่ะ
และเมื่อนำมาคำนวณความเร็วและแรงขับจะได้เป็นดังนี้ค่ะ จะเห็นว่าค่าที่ได้ต่ำกว่าคุณสมบัติที่ได้กำหนดไว้เช่นกันค่ะ สำหรับระยะเวลาที่ใช้ในการทดสอบที่ระดับความลึก ห้า เมตรด้วยความเร็วต่ำเป็นดังนี้ค่ะ เมื่อนำมาคำนวณความเร็วและแรงขับได้เป็นดังนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าที่ได้ต่ำกว่าคุณสมบัติที่กำหนดไว้ค่ะ และสำหรับระยะเวลาที่ใช้ในการทดสอบที่ระดับความลึก ห้า เมตรด้วยความเร็วสูงสุดเป็นดังนี้ค่ะ เมื่อนำไปคำนวณความเร็วและแรงขับจะได้ค่าดังนี้ค่ะ ซึ่งก็ยังเห็นว่าค่าที่ได้ต่ำกว่าคุณสมบัติที่ได้กำหนดไว้นะคะ ผลการทดสอบระยะเวลาการใช้งานของสกูตเตอร์ดำน้ำนะคะ แบ่งออกเป็นสองลักษณะ โดยลักษณะแรกนะคะ คือการทดสอบเมื่อไม่คิดผลของแรงที่กระทำต่อผู้ใช้งานสกูตเตอร์ดำน้ำค่ะ ซึ่งทำการทดสอบในถังน้ำและให้ใบพัดจมอยู่ในน้ำทั้งหมดค่ะ โดยเราพบว่าสามารถใช้งานสูงสุดได้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงที่ความเร็วสูงสุด แต่หลังจากเปิดใช้งานอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ความเร็วสูงสุดจะมีค่าลดลงค่ะ ซึ่งสำหรับการทดสอบลักษณะที่สองนะคะ คือการทดสอบพร้อมกับผู้ใช้งานสกูตเตอร์ดำน้ำโดยใช้ทั้งผิวน้ำและที่ระดับความลึก ห้า เมตรค่ะ โดยพบว่าสามารถใช้งานได้ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที เมื่อใช้งานที่ความเร็วสูงสุดค่ะ และความเร็วสูงสุดจะลดลงเมื่อใช้งานอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
สำหรับการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมานะคะ กลุ่มของเราได้ทำการศึกษาวิธีการจัดสร้างสกูตเตอร์ดำน้ำและระบบป้องกันน้ำรั่วซึม จากนั้นทำการจัดสร้างสกูตเตอร์ดำน้ำพร้อมทั้งนำไปทดสอบ ซึ่งผลจากการทดสอบนะคะ จะเห็นว่าสกูตเตอร์ดำน้ำของเรานะคะ สามารถใช้งานได้จริง แต่ว่ายังพบปัญหาบางประการที่ยังจะต้องแก้ไขแล้วก็พัฒนาต่อไปเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรา เอ อี ศูนย์หก ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ธาดาสุขศิลา อาจารย์ที่ปรึกษาประจำโครงงาน คณาจารย์ รวมถึงบุคลากรและก็เพื่อนๆ ในภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล และการบินอวกาศทุกๆท่าน ที่ได้ให้คำปรึกษาและแนะนำในการทำโครงงานชิ้นนี้จนประสบความสำเร็จ ขอบพระคุณค่ะ